ในที่สุดน้องอาอายสกุณาพรก็ได้ไปสถานที่แห่งนี้โอ้นั่นก็คือศาลแม่ฮันนี่ศรีสาน
ค่ะ อืม ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานอืม
ซึ่งประวัติเล่าขานหลายๆคนพอสิฮู้อยู่ว่าบ่ธรรมดานะคะสำหรับศาลแม่ฮันนี่
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็คือในที่สุดก็คือบอสนกก็ได้มาออกมา เหมือนกับถ่ายคลิปให้เราได้รับชมรับฟังในการแบบขั้นตอนหรือ
อ่า ขั้นตอนการไหว้การหยังของน้องเพราะว่าในมื้อนั้นนะคะน้องก็ได้ไปทำการร้องเพลง
อืม อืม
ถวายเสียงต่อหน้าศาลแม่ฮันนี่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าได้ยินบอสนกบอกว่ามีโอกาสได้ไปทำการแสดงอยู่จังหวัดศรีสะเกษ
อืมศรีสะเกษอืม
ก็เลยได้พาน้องไปก็เห็นเพิ่นโพสต์
ก็ อืม บอสนกก็โพสต์ว่าพ่อจ๋าพาอีหลาแวะกราบศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ลูกจ๋าขอพรและก็ร้องเพลงถวายเสียง ลูกจ๋าจับเลขได้สามตัวคือเลข
อืม
เลขเก้าเลขสี่และก็เลขห้าอืมสองตัวได้สี่เจ็ดพ่อจ๋าจับได้สิบเอ็ดถ้ามีบุญวาสนาก็คือคงสิได้แบบได้โชคกันทุกคนนะครับ
ให้โชคทุกๆคนนะครับ
แต่ว่ามื้อก่อนก็คือเจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าน้อย
อ่า
ห้าน้อยออกเรียบร้อยแล้วค่ะ
หรืออาจจะใช่ <laughs> ออกฮานอยเรียบร้อยแล้ว
อืม แต่ว่าเราก็ต้องลุ้นนี่แหละวันที่หนึ่งกับที่สิบหกเนาะอืม
ข่าว วันที่สิบหกที่จะถึงกับเป็นโพสต์ของทางเพจนกพงศกรในเช็คอินอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานจังหวัดศรีสะเกษค่ะได้เป็นการบ่แม่นไลฟ์สดเนาะเป็นโพสต์วิดีโอ
อืม ค่ะ ใช่ เป็นถ่ายคลิปวิดีโอเลยเรียวๆเลย
อืม
ไม่ได้มีการมาตั้งตรงตัดต่อแล้วกับ
ให้น้องย่างเข้าไปนะคะแล้วก็เห็นไปเบิ่งนำคลิปในแอปต่างๆพากันเอามาตัดลงก็เป็นการที่น้องอาอายนะคะได้ทำการร้องเพลงหลานยางามบอเสียงสดถวายแก่
นี่แหละ อืม ค่ะ อืม อืม อืม
แม่ฮันนี่ศรีอีสาน
แม่นเริ่มแรกก็ร้องเพลงของแม่ฮันนี่ก่อน
อ๋อค่ะ
น้ำตาหล่นบนที่นอน อืม เสียงก็คือป๊าด
อืม
พี่น้อง
ร้องในเมอร์เดอร์เด็กหน่อยผู้นี้ร้องในซูเพลงซูแนว
ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คือหลานยางงามบอ
ค่ะ
อืมเป็นจั่งใด
คนลุกจะบอกว่าคอมเมนต์ว่าไปท่าเดียวกันคือสาวเนยเลยได้ฟังแล้วขนลุก
ค่ะ ขนลุก แล้วมีคอมคอมเมนต์หนึ่ง
ค่ะ
ได้ไปเห็นแล้วก็บอกว่าทำไมเสียงอาอายเหมือนเสียงแม่ฮันนี่จัง อืม
อืมอันนี้ก็แล้วแต่เขาเอิ้นว่าความเชื่อส่วนบุคคล
แม่นต้องต้องใช้วิจารณญาณในการรับรับฟังรับชมเนาะ
ค่ะ อ่า อ่า เพราะว่าแนวมื้อนี้มันสิมาบอกมาให้กันมาแบบเชื่อซุแนวมันก็บ่ได้ค่ะพี่น้องเชื่อไผเชื่อมันค่ะแนวมื้อนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม แล้วก็คือคลิปนี้ก็คือคนดูเยอะมาก คนกดไลค์เยอะมากเพราะว่าสิเป็นคอมเมนต์การแชร์
ค่ะ
คนกดไลค์หมื่นสี่
โอ้
ความคิดเห็นเก้าร้อยเกือบพัน
แชร์ก็เกือบพัน
แล้วคือการแชร์ก็คือเกือบพัน
แม่น
บ่แม่นตอนนี้จะฮอดพันละบ่
ค่ะก็เพราะว่า
อืม
คันเว้าถึงประวัติถึงแม่ฮันนี่เนาะอันนี้เราก็ขอกล่าวถึงเพิ่นก่อน
ค่ะ
ผู้ใดที่เป็นนักร้องนักแสดง
อืม
หมอลงหมอลำบ่มีว่าบ่ได้ไปไหว้เพิ่นเพิ่นเป็นราชินีหมอลำเลยก็ว่าได้
อื ม ค่ะ
ค่ะ สำหรับแม่ฮันนี่บ่ว่าผู้ใด
อืม
เห็นหลายไปหาอั่นขี่รถกายรถผ่านเสียพากันแวะกราบไหว้อยู่เป็นนิจเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ อืมแล้วคือถ้าแบบใครขี่รถผ่านมันก็สิบีบแตรเนาะบีบแตร่บีบอันนี้
แม น
อืม นี่แหละ ก็คือแฟนคลับอยู่นั่นก็หลายสำหรับอาอายกับพ่อจ๋าไม่ว่าจะใครก็คืออุ้ยถ่ายรูปด้วยหน่อยทำไมตัวจริงน่ารักจังเลยเพิ่นก็เออนี่แหละน่ารักค่ะพี่น้องคะไปไสมาไสคนก็รู้จักสำหรับพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเสียงวิหค
ค่ะ ค่ะ
อืม
เหมือนว่าอยากมีโอกาสมานานแล้วแต่ เขาเอิ้นว่าบ่มีโอกาส
ค่ะ
งานบางเทื่อก็ไปไกลเพราะว่าเพิ่นหัวแต่ไปทัวร์กรุงเทพมาบ่คำพ้อย
อืม แม่นค่ะ
ก็เลยไม่ได้มีโอกาสพอมีโอกาสแล้วก็อยากไปกราบไปไหว้ก็เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์
อืม
แล้วก็การถวายเสียงก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับหมอลำของแต่ละคนนะคะ
ใช่ คือเป็นการแบบ เออ ให้ไอ้แม่ฮันนี่ก็เพิ่นก็เป็นราชินีเนาะได้แบบ
อืม ค่ะ
ได้มาฟังเสียง เออ ว่าแบบเสียงเหมือนกับร้องอิหยังก็เฮาว่าร้องถวายเสียงเนาะ
ถวายเสียงนั่นแหละค่ะพี่น้องเพลงเขาดังโตเขาดังเขาก็มาถวายเสียงให้
อืม อืม
แบบเพิ่นได้รับรู้ไว้นำแล้วก็มีอีกหลายโมเมนต์
อืม
แล้วก็คนมาคอมเมนต์
ก็คือสาธุทุกคนเลยก็
น้องสงบเสงี่ยมมาก
อืม
บ่ดื้อบ่ซน
ค่ะ
เห็นว่าน้องเป็นคนดื้อๆซนๆแต่ไปแบบนี้น้องมีรู้จักกาลเทศะเพราะว่าพ่อนกก็สอนไว้ดีอีหลี
อืม ค่ะสำหรับเด็กน้อยผู้นี้เนาะ
แม่นค่ะ
ก็คือโอ้โห แล้วก็เร็วๆนี้เห็นบ่เห็นเสือบ่เสือพ่อจ๋ากับลูกจ๋า
อ๋อ ใช่ค่ะ ใครที่เป็น เอฟ ซี นะคะเฮาก็สิขอประชาสัมพันธ์นำคือกันเพิ่นสิเฮ็ดเสื้อ
อืม
เคยมีแล้วรอบหนึ่งอันนี้ล่ะเป็นรอบที่สองแล้วก็สีใหม่
ค่ะ
รอบนั้นสีชมพูบ่
อืม
หากจำบ่ผิด
แต่ว่าตัวนี้แต่ว่าตอนนี้คือสวยสวยสีฟ้า
สีชมพู อันนี้สีฟ้านะคะ พี่น้องเป็น
อืม
เสื้อแบบใหม่สกรีนลาย
ค่ะ
พ่อจ๋ากับลูกจ๋าผ
อืม
ู้ ใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้นะแต่อยู่นำแฟนเพจ
แม่แม่นค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะที่ไหนก็คือ ถ้าใครแบบสนับสนุนเหรอคะพี่น้องคะสนับสนุนบอส
ค่ะ
นี่ค่ะอุ้ยอันนี้คือกับ
อืมอันนี้ส่องสตอรี่บอสนกก่อน
ค่ะ
มันคิดฮอดลูกไส้หน่อยเพิ่นมั้ง
อันนี้ อืม อันนี้เพิ่นกับทายเมื่อวานอ๋อนี่ไง
พี่เบคนี่ไงเสื้อเป็นการเขาเอิ้นว่าร่างแบบออกมาเรียบร้อยท่านได้มีตัวจริงออกมา
ใช่ สวยสวย Happy Birthday ไงที่เราพูดไปก่อนคลิปนั้นก็คือ
อ่าค่ะ
ไอจัดวันเกิดร่วมกัน
เตรียมจัดวันเกิด
ค่ะนี่
อ๋อนี่ไงเห็นเพิ่นโพสต์ว่า นี่ค่ะพี่น้อง สามมื้อที่แล้วทาง
ค่ะ
Facebook อ่ะของบอสนกเพิ่นบอกว่า
เฟซส่วนตัวเลยเนาะ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เชิญชวนสายบุญทุกๆท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพ บุญมหากฐินอันยิ่งใหญ่ที่บ้านค้อคำตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี
อืม
บ้านเกิดเสียงวิหก
ค่ะ
และวันคล้ายวันเกิดนกและลูกอาอาย มีการจัดมีตติ้ง อ้อมกอดสายบุญ แฟนคลับพ่อจ๋าลูกจ๋าครั้งที่หนึ่ง มีโรงทานอาหารกินทั้งวัน
อืม
งานนี้มีแต่บุญกับบุญมากอดเอาลูกเอาหลานด้วยกันนะครับ อ่า ผู้ใดสามารถแบบอยากบริจาคร่วมกันได้ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้บัญชีในทาง Facebook บอสนกได้นะคะพี่น้อง
ค่ะ
พากันเข้าไปเบิ่งได้แล้วก็มีการเปิด pre-order เสื้อ
อืม
สั่งตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบสาม พฤศจิกายนนั่นก็คือพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว ผ
ค่ะเพราะว่าอีบ่กี่มื้อก็ฮอดแล้ววันที่ยี่สิบห้า
ู้ ใดบ่ทันสั่ง อืม ผู้ใดบ่ทันสั่งฟ้าวเลย
ค่ะ
ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น จัดส่งห้าสิบบาท
อืม อืม
สนใจสามารถคลิกลิงก์ในโพสต์นี้ได้เลย มันมีลิงก์อยู่ค่ะพี่น้องในโพสต์นี้
ค่ะ
น่ารักเป็นเสื้อ Happy Birthday
เออก็สวย Happy Birthday โอ
อ๋อ ก็คือวัน้เกิดน้องอายวันที่ยี่สิบแต่จะไปจัดยี่สิบห้า
นี่ค่ะ อ่า แม่แม่ละครจะเห็นแล้วเนาะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าบอโนกับโพสต์มาสามมือแล้วอืม
อ๋อจัดพร้อมกันเลย แล้วก็เป็นการ meeting ทำบุญงานกฐิน เพิ่นสายบุญเด้บอสนกเห็นเพิ่นโพสต์เกี่ยวกับบุญมหากฐินนี่บ่อยมากค่ะพี่น้อง
ค่ะ แม น ค่ะ โอ้โห อยากได้จัง นี่ สั่งมาแล้วค่ะสองตัว
อื
อืมแฟนคลับเพิ่นก็สั่งมาแล้ว
ม
ได้กำลังสั่ง จัดมาแล้วสองตัวสามตัว
คุ้มน่ารักสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่น้อง
อืม
หนึ่งเดียวบ่มีอีกแล้วเพราะว่าเปิดพี่แค่บ่กี่มื้อนี่มื้ออื่นมื้อสุดท้าย
อืม ค่ะ อืม
ผู้ใดบ่ทันก็คือเห็นผู้เห็นผู้อื่นใส่บ่มีใส่นำเพิ่นยามไป meeting นี่โอ้ยเสียดายเด้ค่ะพี่น้อง
อืม ไปมีตติ้งใส่เสื้อบ่มีลายได้จั่งใดพี่น้อง
โอ้บ่ได้มันต้องมีลายน้องอาอายกับบอสนกอยู่ในเสื้อ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อจ๋ากับลูกจ๋าอันนี้ก็น่ารักมาก
บ่แม่นน่ารักเห็นหลาย
แบบไหนที่ว่า พี่น้องคะอีหลีตั้งแต่ติดตามมา
นอนกอดกันอันถ่ายรูปเซลฟีนำกันนี่คือบ่อยมาก
อืม ตั้งแต่ก็คือตั้งแต่ติดตามมาก็คือ ไม่ว่าจะคลิปไม่ว่าจะรูปไม่ว่าจะอะไรก็คือทำไมน่ารักกันจังเลยพ่อกับลูกคู่นี้เนาะพูด
บางคนมาคอมเมนต์คำพ้อยฉันไปเห็น
ค่ะ
อ้าวนึกว่าพ่อลูกกันจริงๆ เอ้าไม่ใช่พ่อลูกกันจริงๆเหรอครับเหรอคะเพิ่นถามเพิ่นเพิ่นสงสัยผู้ลางคนหัวแต่มาติดตามเนาะ
อืม ค่ะ อืม หน้าก็คล้ายๆกันสิคือกันได้อยู่นำกันหลายนี่อ
แม่น บางคนถามหาคนืแม่ลูก
ม
อันแม่น้อง
ค่ะ
แม่น้องไปไหนทำไมเห็นแต่พ่อ <laughs> เขาถามสิ
อื ม
นั่นแหละค่ะพี่น้องก็สามารถเข้าไปเบิ่งความน่ารักได้เรื่อยๆเนาะ
อืม
สำหรับมื้อนี้เราก็มาเว้านี่แหละเนาะ
ค่ะ
น้องได้มีโอกาสได้ไปกราบศาลแม่ฮันนี่แล้วก็มาประชาสัมพันธ์ถึงเสื้อ
อืม ค่ะ นี่แหละกะสาธุนำน้องค่ะที่ได้แบบมาถวายเสียงกับ
ค่ะ
ไปถวายเสียงอยู่ศรีสะเกษเนาะศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะสำหรับนี้ก็มีข่าวมาเว้าเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ